กลับมาสู่รายการเกมจารชนกันอีกแล้วในช่วงนี้ต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้
ครับผม หายไปหนึ่งท่านแล้ว
โอ
หายไปหนึ่ง
จากเราไปแล้วหนึ่งคน
้ย ง่อยเปลี้ยเสียขากระแดกแดกออกไป
มาถึงรอบนี้ด่านนี้แบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือชิงตัวประกันนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เราก็จะมีวิธีการชิงตัวประกันโดยการทายคำนั่นเองนะครับมีโค้ดลับจากคู่ของเขาใครชิงตัวประกันได้เร็วกว่าผ่านด่านไปเลยนะครับ
ง่ายๆไม่เจ็บไม่ปวด
คุณหนุ่มกับคุณนุ่นใครเป็นตัวประกันก่อนครับ
ใครเป็นตัวประกันก่อนครับ
ใครจะเสียสละก่อนดีใครเอาไง
ใครเป็นก่อน
เฮ้ยแต่คู่นี้เขาสมัครสามัคคีใครเป็นก่อนเขายกคอกันเลย
น้องนุ่นก่อนน้องนุ่นก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ขัดขืนขัดขืน
ตอบชื่อยาก
ขัดขืน โอ้โห
แหม
นี่
ให้มันรู้ซะบ้าง
เชิญกันดีๆก็ได้เอาไปดีๆ
ทำไม
ว้ายตกตกตก
ไปตกลงไป
นี่มันหลอกอะไรกันนะจับตัวประกันของเราไปล็อกกับเก้าอี้ให้เรียบร้อย
ไป 4-1
4-1 เบลล่า1
4-1
ถึง 4คำไหนดีครับ
คำไหนดีคะ
ไหนดีครับคุณหนุ่ม
สี่
สี่ค่ะคุณหนุ่ม
เวลา 4
เวลล่าที่ 4 นะครับคำนี้จะง่ายจะยากอย่างไร
เลือกเวลาที่สี่แป๊วแป๊ว
แหมรู้สึกสะใจดีเหลือเกิน
หนุ่มบอกอะไรให้อย่างนะว่ามันง่ายซะจนน่าเกลียด
ตัวประกันพร้อมแล้วมาเลย อย่าพูดนะครับโค้ดลับที่หนึ่งคือ
มากเลย
พ่อ
พ่อ
โค้ดออกมาเป็นคำว่าพ่อ
พ่อ5 วินาที
สีหน้าเคร่งเครียดพ่อเนี่ยสื่อถึงอะไรได้บ้างนะครับ
สื่อถึงอะไรได้บ้าง
ครับผม
5 วินาทีเริ่มครับแม่
เริ่มครับ ไม่ใช่ครับพูดมาเรื่อยๆครับพูดมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ
ลูกลูกตาตา บ้านบ้าน
มาอีกครับ
พ่อ
โอ้ พ่อแม่ลูกตาบ้านไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยยัง
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่มีอะไรใกล้เคียงเลย เหลืออีก2 ครั้งเท่านั้นนะครับถ้าช่วยไม่ได้ คุณนุ่นตาย
ตายเนี่ยนะ
นะครับเอาละครับเตรียมตัว
ต้องช่วยตัวประกันออกมาให้สำเร็จ
ดูดีกว่าโค้ดลับที่2
เลยนะครับ มาเลย
อ้าตายแล้วโหดร้ายจริง
โอ้โห หมวกแดงหมวกแดงเลยเจ็บไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนี่ตัวอะไรเนี่ย
เจ็บไหมครับ ไม่กล้าพูดอะไร
หน้าเหมือนแมว
เอาละครับพร้อมนะครับโค้ดลับที่2คือ
แก พ่อแล้วก็แก
5 วินาทีเริ่มครับ
เริ่มครับ
เรา
ไม่ใช่ครับ
พ่อแกฉันเธอ
พ่อ ไม่มีแกครับไม่มีพ่อกับแกครับ
โอ้
หมดเวลาครับโอ้โห
เดี๋ยวก่อนทุกคนแบบ
พ่อแล้วก็แก
ทุกคนรู้แล้วนะครับ
รู้เหรอ รู้เหรอ
อุ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
มีพ่อมีแก
ตัวประกันดื้อ
ครับเกี่ยวไม่มีคำว่าพ่อกับมีคำว่าแกนะครับ
ไม่เกี่ยวกับคำนี้เลย นะคะ
เอาละครับตัวประกันพร้อมอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายถ้าคุณหนุ่มช่วยคุณนุ่มไม่ได้คุณนุ่มตาย
และข้างหลังอะไรกันนั่น
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วมาเลย อย่าพูด อย่านะครับอย่าเอ่ยนะครับอย่าเอ่ยอะไรออกมาแม้แต่นิดเดียว
ไปงัดมีดเลย
โธ่
อย่านะครับอย่านะครับ
ทำไมโหดร้ายกับตัวประกันได้ขนาดนี้
โค้ดลับที่สามสุดท้ายแล้วนะครับโค้ดลับที่สามคือ
ชื่อ
ชื่อ
พ่อ แก
แก
ชื่อ
ชื่อ
สามคำ แม่
อย่าเพิ่งพูดอะไรออกมา
มันอะไรเนี่ยนะครับ
โอ๊ยเอางี้ดีกว่าถ้าคุณหนุ่มไม่ได้นี่ต้องไปบวชแล้วบวชนะ
ถ้าไม่ได้นะ
5 วินาทีเริ่มครับชุมพรชุม
ต้องให้บอกกันขนาดไหน
แม่
ต้องให้บอกขนาดไหน
เลือกเองนะ
ทำไมเขาไม่เรียกว่าชื่อพ่อแก
เนี่ยนะครับ
บ้า
ไม่เขา
เอาละครับตัวประกันพร้อมแล้วออกมา โอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้โหนะ
โอ้โห
เชิญเชิญ เลื่อนเลื่อนเลื่อน
นี่
นี่มีปูพรมเลย
นี่
ครับแล้วถ้าสะดุดตรงนั้นจะขำเลย
แน่ต้องปูพรม ขอประทานโทษเมื่อกี้ใครตบหัวฉัน ใครแหย่ฉันพวกแกใช่ไหมทำไมฉันยิงไม่ออก
โอ้ยนี่ ไหนดูสิ
นี่ทำไม
เต็มตาเลย
ไม่ต้องยิงเอง
เอาละครับ
ชิงตัวประกันสำเร็จด้วยโค้ดลับที่3รับไป1คะแนน
ได้ไปเท่าไหร่คะ พอผ่านมาถึงทีมของแม็กกี้กับคุณเอ็ดนะเริ่มรู้สึกทำท่าเครียดมากหน้าตาเครียดนะ
เครียดไหมครับ
เดี๋ยวเตรียมให้ก่อนนะก็ได้ชื่อพ่อใครชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เตรียมให้ก่อน
ชื่อพ่อชื่ออะไร
ชุย
ชุย ตายแล้วจะไปยังไงเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
แล้วเขาไม่รู้จักชื่อพ่อผมแม่พ่อหนุ่มยังดังไง
อ๋อ
ใครจะเป็นตัวประกันก่อนครับ
ใครตัวประกันก่อนครับ เอาละครับ
แม็กกี้เสียสละเป็น
มาเด้มาเลย
การ
ไปไหน
ชื่ออะไรเนี่ยน้ำโมเหรอชื่ออะไรอ่ะ
การตัวประกันไม่สมยอม
ตายแล้ว
ช่วยด้วย
แล้ว
เข้าไป
ไม่ได้เป็นเทวดา
เอาเลย
คุณเอสครับชิงตัวประกันกลับคืนมาดีกว่าเหลือเวลา1 2 3เลือกคำไหนดีครับ
กองเชียร์บอก2ครับเอา 2 แล้วกัน
กองเชียร์ชอบสองคุณเอ็กซ์ก็เลยชอบสองด้วยเลือกสองนะครับแป๊วแป๊ว
เนี่ยนะครับ
เสียงน่ารัก
จะเป็นชื่อพ่อหรือชื่อแม่ใครอีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
แหมใครชื่อนี้ก็ไม่ไหวนะ
ไม่
เคยซะ
น่า
เคยซะ
ตัวประกันพร้อมแล้วมาเลย
ว้าย
โอ้โห
อุ้ย หน้ากากเหล็ก
ไอ้นี่ไงเรือไอออนมาร์คนี่
เทวดา
ไม่พอหรือว่าเขาเมากาวแล้วสอยดาว
แหม
นะครับเอาละครับ
แล้วเขาจะพูดได้ไหมนั่นน่ะ
พูดได้ไหมพูดได้เปล่า
ได้ไหม
ไม่ โค้ดลับที่หนึ่งคือ
รวย
เป็นกล้วยหรือเป็นของกล้วยกล้วยก็ไม่รู้คุณเอส
กล้วย
แต่เขาบอกว่าเป็นกล้วยคุณหนุ่มนี่ยุ่งจริงๆเลยคู่เองไม่ยุ่ง
ต้องเดาเอาแล้วล่ะ ลองเดาดู
ดวนมีอะไรกับผมไม่รู้
อะไร
มันคงชอบผม
5 วินาทีเริ่มครับ
กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม
เริ่ม กล้วยไม่มีคำว่ากล้วยครับ
ไม่มีคำว่ากล้วยเร็ว
ลิง
อาลิง
ลิงเลย
หอมน้ำว้า
มา ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่ครับ ใช่เลยนะครับ ไม่เกี่ยว
เป็นอะไรที่เกี่ยวกับกล้วยแต่ไม่มีคำว่ากล้วยน้ำว้ากล้วยหอมไม่ใช่
โอเค
ครับผม
นะคะ
นะครับงั้นไปดูโค้ดลับที่ 2 ดีกว่า
เอาละครับ ตัวประกันพร้อมแล้วมา โอ้โห
โอ๊ยตายถูกแทง
โอ้ยโดนแทงคอเลยอ่ะ โอ้จะพูดได้ไหมเนี่ยเจ็บเปล่า ไม่เจ็บไม่พูดอะไร
ดูที่หญิงไม่พูดเลยเนี่ย
ให้หลงก่อน
เอาละครับพร้อมแล้วนะครับโค้ดลับที่สองคือ
ห่อ
พอ
ครับ
มีกล้วยแล้วก็มีห่อ
เอาละ
สื่อถึงอะไรได้บ้าง
โอ้ย ตอบไม่ได้แย่แล้ว
5 วินาทีเริ่มครับ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดไม่ใช่
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เกือบแล้วครับเร็ว
ข้าวต้มมัดเข้า
โอ้
กล้วย
ยังไม่มีอะไรใช่เลยนะครับเดี๋ยว
เมื่อกี้บอกว่ากล้วยแล้วบอกว่าห่อแล้วแล้วเมื่อกี้บอกข้าวต้มมัด
แต่
เกือบแล้วล่ะ
ดีด้วยนะ
คุณเอสครับครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะช่วยคุณแม็กกี้ได้นะครับถ้าผิดคุณแม็กกี้ตาย ตัวประกันพร้อมแล้วมา โอ้ยสุดท้ายแล้วนะขอให้โชคดี
เดี๋ยว ให้เขาพูดชัดๆไปเลยดีกว่า
เอาบาทออกก่อน
บา
เอาบาทออกหมวก โค้ดลับที่สาม
เออ
ขวานฟ้าหน้าดำจริงๆยังโค้ดลับที่สามคือ
เขียว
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 มีกล้วย
กล้วยห่อ
มีห่อ
มีเขียวสีหน้าเคร่งเครียดพร้อมแล้วเริ่มครับ
เขียว
เร็ว
เร็วครับ
ห่อหมก
ห่อหมก
ยังไม่ใช่เลยครับ
อะไร
กล้วย
มีส่วนครับ
อะไร
เร็ว เพราะฉะนั้นข้อนี้คุณแม็กกี้และคุณเอ็กซ์ก็ได้0
หมดกัน
คะแนนไปเลยเพราะว่าตอบอันนี้ไม่สำเร็จเดี๋ยวเอาตัวประกันลากออกมาต่อ
ได้ 0 คะแนนไปเลย ได้ 0คะแนนไม่พอตัวประกันตายอีกจะลากออกมาในสภาพไหนเนี่ยนะครับ
ตายด้วย ค่ะ
ยังไม่ได้
ออกมา
ไปดิ
เอา
ช่วยบอกหน่อยแล้วคำตอบที่ถูกคือ
มันอยู่ใต้เลยครับใบตอง
ใบตอง
ใบตอง
มันอยู่ใกล้มากเลยแต่คิดไปไกลนิดนึง
มันต้องเป็นใบตองก่อนแล้วมันถึงจะไปเป็นห่อหมกถึงจะไปเป็น
นะครับเกือบแล้ว
ข้าวต้มมัด
ถ้าเป็นคุณหนุ่มใบตองคุณจะใบว่าไง
ชื่อ
ชื่อ
พ่อ
พ่อ แก
นี่ไง พ่อใครไปชื่อใบตอง
พ่อใครที่ใบตอง
มันคนละอันกัน
อ่ะ
งั้นก็ชิงตัวประกันไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
0คะแนนเนี่ยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้มี คะแนนก็1กับ0ไม่ต่างกันมากงั้นให้โอกาสคนคะแนนน้อยกว่าเล่นก่อน
ค่ะ
เชิญคุณเอ็กซ์เป็นตัวประกันก่อนนะครับเดี๋ยวเถอะ
ดูหน้าคุณแม็กกี้ออกมายังขนาดนี้คุณเอสจะเป็นแบบไหนเนี่ยนะครับ
เอาเลยครับ เอาไปเลยครับ
ส่งค้อนลับมาให้ดีก็แล้วกันนะคะจะได้
ส่งคนรับดีๆเอาละครับคุณแม็กกี้ชิงตัวประกันได้เร็วมีสิทธิ์ชนะได้เช่น
เปิดประตู
ค่ะ
เดียวกันนะครับ1กับ3เหลือ 2 เวลาด้วยกันเบอร์ไหนดี
เลือกอะไรครับ
เวลาที่3
Number one หนึ่ง
หนึ่งครับ
เวลาที่ 1แป๊วแป๊ว
เวลาที่1
ง่ายไหม
โอ้โห
ไม่ง่าย
ง่ายครับ
ไม่ง่าย
ง่ายครับ
ง่ายเหรอ
เอาไงกันแน่ครับ
เนี่ย
ตัวประกันพร้อมแล้วมา
ลึกไปได้
โอ
โอ้
้
นี่โดนรุนแรงมากเลย
กอเอียะเต็มหน้าเลย
เอาละครับโค้ดลับที่หนึ่งคือเย็น
เย็น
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 คุณแม็กกี้ครับตอนนี้คะแนนคุณน้อยกว่าคุณสามารถตีตื้นขึ้นมาได้ด้วยการทายคำนี้ให้ถูกและจะรับไปเลย6 คะแนน
6 คะแนน
ครับผม
โอ้โห5 วินาทีเริ่มครับ
เริ่มครับ
ฝนน้ำแข็งหิมะ
แสดงว่าแม็กกี้นี่ไวมากเป็นคนปากไวมากพูดไปเรื่อยๆพูด
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย
เรียกตัวประกันเข้ามาเขาชิงตัวประกันสำเร็จแล้วอะ
ไม่ตายตัวประกันไม่ตาย
นะครับ
โอ้
สำเร็จไปแล้ว
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไม่ได้เป็นเทวดา
เทวดา
ให้มันรู้ซะบ้างเนี่ยนะครับแหม
ค่ะ ตอนนี้
ตอนแรกสถานการณ์แบบว่า
แย่มาก
0 กับ 1คะแนนน้อยกว่าตอนนี้เป็น6คะแนนไปแล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคุณหนุ่มกับคุณนุ่นเริ่มหนักใจแล้วเขาต้องตอบเท่าไหร่คะ
เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันต้องทายถูกให้ได้โค้ดลับแรกถึงจะชนะ
อันแรกเลยเอาน่ะลองดูไม่ยากเกินไป
โอ้ มันจะชนะไหมเนี่ยนะครับชนะใช่ไหมครับ
ชนะนะจมูกแดงแรงฤทธิ์ดูเลย
คุณหนุ่มเข้าไปเป็นตัวประกันครับ
เอาละครับคุณหนุ่มเป็นตัวประกัน
รีบรถมา
ไปเลยครับ
อาเจ้า
คุณโอ้โห
โอ้
ตายแล้วนี่ อารมณ์ไหนอะ
เอาโอเคมาชิงตัวประกัน
เหลือคำใบ้เวลาที่3อันเดียวเท่านั้นนะคะแป๊ว
นะครับถ้ามันยากก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ถ้ามันง่ายก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ
ค่ะ โอ้
อะไรคะ
น่านุ่นเก่งจะตายได้อย่างนี้
โอ้โห
มันยาก
ตัวประกันพร้อมแล้วมา
เครียด
โอ้โห
โอ้ วางระเบิดเลย
นี่นะครับเป็นระเบิดเวลานะครับ
ไว้ตายละ
โค้ดลับที่หนึ่งคือ ตก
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 โอ้กินหน่อย
ตก
สมองเริ่มหยักแล้ว
กินหน่อย
อะไรนะ
พร้อมนะคะ
5 วินาที
5 วินาที
เริ่มครับ
เริ่มครับ
ดาวตก
ดาวตก
ดาวหาง
ไม่มีคำว่าตกนะครับ
ฝน
มันตก
ลูกเห็บ
ลูกเทพ
เร็ว
ลูกเห็บ
ไม่ครับ ไม่ได้แล้วนะครับ
แหม
นั่นแสดงว่าข้อนี้ไม่สามารถผ่านไปได้
ผ่านไปไม่ได้
ครับผม เรามาดูตัวประกันนะครับก็ต้องตายแน่ๆแล้วก็แพ้อย่างแน่นอนตัวประกันออกมา โอ้โหนะครับ
สรุปว่าตอนนี้นะคะคุณนุ่นและคุณหนุ่มก็ไม่สามารถจะผ่านด่านอันนี้ของเราก็ไม่เป็นไรรับทองคำไปท่านละ2 บาทขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
สำหรับคุณแม็กกี้คุณเอสนี่นะครับชิงตัวประกันสำเร็จงั้นเราเชิญเข้าไปด่านดีกว่าโกยทองกัน
ครับ ครับ
โกยทองกับตามล่าเอเลี่ยนครับ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเรามาที่ 12 แผ่นป้ายนี่นะครับใน
ค่ะ
ครับผม
12 แผ่นป้ายจะมีเอเลี่ยนซ่อนอยู่ 4 ตัว
ครับ
หาครบเมื่อไหร่ปุ๊บแผ่นป้ายที่เหลือจะกลายเป็นทองคำทันทีเริ่มเลยดีกว่านะครับ
เริ่มเลยค่ะ
พร้อมแล้วครับ
ด้านนี้
หาได้
แผ่นแรกอะไร
ดีคะเร็วที่สุด
เตารีดครับ
เตารีดชาร์ปคัล
เตารีดครับ
ฮัลโหล
เลอร์ค่ะ
จะเจอเอเลี่ยนตัวที่หนึ่งหรือเปล่า
เอเลี่ยน
เจอไหมไม่ใช่นะครับแม่การอีกเยอะครับ
อีก 11 แผ่นป้ายค่ะ
นะครับตัวไหนป้ายไหน
อะไรดีครับ
11แผ่นป้ายค่ะ
AMPM ครับ
AMPM
AMPM
เอาละครับ
จะเป็นเอเลี่ยนไหม
เอ
เป็นเอเลี่ยนไหม
เลี่ยน เอเลี่ยน โอ้ยังไม่ใช่นะคะป้ายนะคะ
เซ กัปตัน
กัปตัน
ใช่เอเลี่ยนไหม
เอเลี่ยน เอเลี่ยนไหมโอ้ยังไม่ใช่9
โอ้
บาทค่ะ
9 บาทนะครับ
ได้ เบอร์ดี้แล้วกันครับ
เบอร์ดี้ครับเบอร์ดี้
เบอร์ดี้ไอซ์คอฟ
เบอร์ดี้
ไอซ์
ฟี่ค่ะ
ไอซ์คอฟฟี่เนี่ยนะครับจะเจอเอเลี่ยนหรือยังเนี่ยนะ
คอฟฟี่
ค่ะเหลือลุ้นอีก9บาท
ครับ
เอาอะไรยังครับ
นะคะ เอเลี่ยนโอ้ยังไม่ใช่เลยนะคะ
ยังอีกโอ้โห อะไรดีครับ
เหลือทองคำอีก8 บาท
สกาแคร์สกาแคร์ครับสกาแคร์
สกาแคร์ครีมนะคะสกาแคร์
ต้องหารีบ หาให้ได้นี่นะครับแหมมันจะใช่หรือไม่ใช่เอ
เอ
เลี่ยน
เลี่ยน โอ้
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 7 บาท
1 2 3 4เปิดไป5แผ่นป้ายยังไม่เจอสักตัวรีบหาให้ได้ครับเพื่อทำที่เหลือให้เป็นทอง
4ตัวหายได้เร็วที่สุด เร็วที่สุด 7 บาทตอนนี้ลุ้นอยู่ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับเอเลี่ยน
อยู่ที่ไหนครับ 12 plus นะครับ
ตัวแรกยังไม่ออกมาเลยนะคะเอเลี่ยน
ตัวแรกอยู่ไหนเอเลี่ยนไหม
เอ เลี่ยน
ยังอีกนะครับ
เนี่ย
ลุ้นหน่อย
เอา
นะครับ
4 ตัว
อะไรครับ
มันเหมือนกับ
ฉลามฉลาม
ฉลาม
สู้ชีวิต
ฉลามบุกสู้ชีวิตดูสิคะว่าตัวแรกเอเลี่ยนจะออกมาหรือเปล่าเอ
เอาละครับ
เลี่ยน
บุกนะครับ
อีก3 ตัว
เหลือ5 แผ่นป้าย
เอาไดกินแล้วกันครับ
ไดกินนะครับไดกิน
เครื่องปรับอากาศไดกินค่ะ
เครื่องปรับอากาศจะเป็นเอเลี่ยนหรือไม่
เอเลี่ยน เอ เลี่ยน
ใช่นะครับ2แล้วนะครับ
ตัวที่2มาแล้วค่ะ
อีก2ตัว
อะไรครับ อะไรครับ
อะไรครับ
อะไรดีครับ
อะไรดีครับ
บุยเก้าดีครับ
เอาอะไรนะครับบุยเกิลนะครับ
Blue Eagle สกอตคริสปี้
สกอตคริ
บุย
ค่ะ
สตี้นี่นะครับ
เกิล
เอเลี่ยนตัวที่ 3
จะเจอตัวที่ 3ไหม
เอเลี่ยน
โอ้ 3ตัวเลยนะครับ อะไรปลา
โอคารสต้มยำกุ้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ ถ้าตัวนี้เป็นเอเลี่ยนตัวสุดท้ายตัวที่ 4 6 บาทแต่ถ้าไม่ใช่
เอเลี่ยน 6 บาท ก็ต้องหาอีกอยู่ดี
ก็ต้องหาอีกอาจจะ 5หรืออาจจะ4ก็ไม่รู้อ้าวขอให้ตัวนี้เป็นเอเลี่ยนค่ะ
เนี่ยนะครับ
ครับ
เอเลี่ยนไหมครับ
อะไรครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
เอาละครับฟิชโชกับกิฟฟลีนเอเลี่ยนจะซ่อนอยู่ที่ไหน
ตัดสินนะครับ
ตัวไหน กิฟฟารีน
กิฟ ฟารี
กิฟฟลีน
กิฟฟารี
กิฟฟารีน
เราชอบสิ่งสวยงามอยู่แล้วกิฟฟารีน
ถ้า
กิฟฟารีน
แผ่น
หรือเปล่านะครับ
เอ เลี่ยน ใช่ไปเลยตอนนี้สะสมไว้นะคะเป็นทองคำหนัก
ครับ
5 บาท อย่างที่พี่ตั๊กบอกนะครับว่าสะสมกันไว้เป็นทีมแต่ว่าคนหนึ่งจะได้5 บาทแต่อีกคนหนึ่งจะโดนปั้นจัน
ค่ะ
ครับ
คนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันกับช่วงหน้าปั้นจันนรกครับ
ครู่เดียว
สักครู่ค่ะ